สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องพ่อปายสุขุสุขคนครับ มื้อนี้ช่างอุดสิมา อ่าแนะนำสูตรน้ำจิ้มลูกชิ้นครับ น้ำจิ้มลูกชิ้นทอด สูตรของแม่บ้านเฮ็ดขายครับ มันสิมีส่วนประกอบมีหยังแหน่พี่น้องมาเบิ่งกันเลย
เกลือ
อันนี้มีเกลือแล้วครับ
ขามเปียก
มะขามเปียก
ซอสพริก
ซอสพริก
น้ำกระเทียมดอง
น้ำกระเทียมดอง
ทรายแดง
น้ำตาลทรายทรายแดง
อันนี้ อันนี้ปรุงรสแล้วแต่ชอบ
ผงปรุงรส
พริกแห้ง
รสดี พริกแห้ง แล้วก็มีแป้งแป้งมันนะครับ
แป้งมันสุดท้าย
ซึ่งสิเอาพริกแห้งไปทอดก่อนนะครับ
แม่น ขั้นแรก
ครับขั้นแรกทอดพริกแห้งก่อนพี่น้อง ครับ ทอดพริกแห้ง ทอดพอประมาณนะครับพอให้มัน มันมีสีสันออกสี คล้ำๆหน่อยนึงนะพี่น้อง นี่ครับพริกที่เราทอดแล้ว เอาขึ้นมาพักให้ให้มันเย็นสะเด็ดน้ำมันแล้วก็มาตำ ตำพริก อันสำหรับผู้ใดมีเครื่องปั่นก็ปั่นก็ได้เลยครับ ปั่นพริกก็ได้ แต่ว่าคันปั่นนี่มันสิละเอียดโพดนะครับ มันสิมุน ถ้าเราตำครกเอาพริกมาตำครกนี่มันก็จะ อ่าเป็นชิ้นนะครับ สวยงามบ่ละเอียดเกินไปนะครับก็เลยเลือกวิธีตำเอานะครับ ทอดพริกแล้วมาตำ นะครับ มันก็สิละเอียด ละเอียด ขึ้นมาเนี่ย พอประมาณ แล้วพริกที่ใส่อยู่นี่ใส่หม้อเบอร์สามสิบสองนะครับที่ทำน้ำจิ้ม หม้อเบอร์สามสิบสอง ครับใส่พริกขีดหนึ่งนะครับนี่พริกแห้งขีดหนึ่งทอดแล้วก็มาตำนะครับ ส่วนหม้อก็ใส่หม้อเบอร์สามสิบสองใส่น้ำอยู่ในเศษสามส่วนสี่ของหม้อนะครับเด้อ อันนี้คือหม้อเบอร์สามสิบสองนะพี่น้องใส่น้ำเศษสามส่วนสี่พี่น้อง ต้มน้ำให้เดือด ใส่เกลือประมาณ นี่แหละพี่น้องทัพพี ใหญ่ๆเลย ทัพพีใหญ่ๆ จากนั้นก็สิมาใส่ ซอสพริกครับซอสพริกนี่ ใส่เป็นขวดเลยบ่
ใส่ครึ่งหนึ่ง ครึ่งขวด
ใส่เครื่องขวดพี่น้อง ขวดใหญ่เด้อพี่น้องซอสพริกขวดใหญ่ ยี่ห้อแล้วแต่มักพี่น้องสูตรยายหลอดใส่ยี่ห้อหยังนี่
ตาแปะ
ตะแปะ ใส่ซอสพริกตะแปะเครื่องขวด อันนี้ตะแปะเครื่องขวดโอ้ฮ้อนๆพี่น้อง บัดนี้ก็สิเป็น
น้ำกระเทียมดอง
น้ำกระเทียมดองพี่น้อง
สูตรได้หลอดใส่สองขวด
น้ำกระเทียมดองหม้อเบอร์สามสิบสองน้ำใส่สามส่วนสี่นี่สิใส่น้ำกระเทียมดองสองขวดนะครับ น้ำกระเทียมดองยายหลอดใส่ยี่ห้อหยัง
หัวยังอ่ะ
ภูเขาไฟ
อืม
น้ำกระเทียมดองภูเขาไฟเลยพี่น้องสูตรยายหลอดใส่ภูเขาไฟ ใส่ทั้งหมดสองขวด ใส่น้ำกระเทียมดองเข้าไปสองขวดแล้วก็คนนะบัดพี่น้อง คนเพื่อให้อัน
ให้ซอสกับเกลือมันแตก
ซอส เกลือที่ให้มันละลายเข้ากันดีนะครับ อันนี้ที่เห็นนี่คือหม้อเบอร์สามสิบสองนะครับ กันนี้มาใส่น้ำตาลทรายแดงพี่น้องบัดนี้ น้ำตาลทรายแดงนี่ก็แล้วแต่พี่น้องมักยี่ห้อใดสิใส่ทรายขาวก็ได้พี่น้องแต่ว่า ยายหลอดสิใส่
ไส้ไส้แดงมันจะหอม
น้ำตาลทรายแดงเพราะว่ามันหอมกว่าน้ำตาลทรายขาวนะพี่น้อง อันนี้ยายหลอดบอก
ไส้แดงไอ้หลอดใส่สองโล
หม้อเบอร์สามสิบสองใส่สองโลแล้วพี่น้องเด้อ สัดส่วนปรับปรุงประยุกต์เอาเด้อพี่น้องพี่น้องสิไปใส่หม้อเบอร์ สามสิบยี่แปดก็ลดลงลัดลดเอ่อลดลันลงเอาพี่น้อง อันนี้สองโลครับน้ำตาลทรายแดงสองโล ก็สิมีผงปรุงรส นะครับผงปรุงรส อันนี้สิใส่ จักกำผงปรุงรสจักกำนี่
ซองละสิบสองบาท
อ่า ซองละสิบสองบาทพี่น้องจักกำ เดี๋ยวสิบอกอ่านมึงพี่น้องเดี๋ยวสิอ่านมึงจักกำให้มึง
เจ็ดสิบห้ากรัม
เจ็ดสิบห้ากรัมพี่น้องซองผงผงปรุงรสนี่เจ็ดสิบห้ากรัมใส่หมดซองเลยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หมดซอง
คน
แล้วก็คนบัดพี่น้องคนเนี่ยมัน
ให้น้ำตาลละลาย
ให้น้ำตาลละลายถ้าบ่คนมันสิไหม้หม้อเลยพี่น้องคนไปเรื่อยจนมันละลายได้ที่แล้วเราก็จังสิใส่ส่วนผสมอย่างอื่นลงไปเนาะครับ อันพี่น้องเห็นอยู่นี่ คือ น้ำมะขามเปียกเลยพี่น้อง อันพี่น้องเห็นอยู่นี่คือน้ำมะขามเปียก แช่น้ำ มะน้ำมะขามเปียกนี่ประมาณ ขีดหนึ่งบ่ได้หรอ เอ่อมะขามเปียกมะขามเปียกประมาณขีดขีดหนึ่งหรือขีด ครึ่งสองขีดเลยพี่น้อง แช่น้ำให้มันละลาย คนไปจนน้ำตาลละลายแล้ว น้ำมะขามเปียกพี่น้องเฮาก็หาตะแกรง ตะแกรงกรองกะทิเฮานี่ล่ะพี่น้องกรองเพื่อบ่ให้กาก อ่าของมะขามลงไปเอาแต่น้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ ลงไปเฮาก็สิมาบีบีบี เพื่อเอาน้ำมัน ลงไป ถ้าใส่น้ำมะขามเปียกนะมันก็สิออกส้มเปรี้ยวนำแน่ดีนะครับ จากนั้นก็สิมาใส่ ซีอิ๊วดำนะครับซีอิ๊วดำเพื่อ แต่งสีสันจักนิดหน่อยนะครับ ใส่ซ้ำแบบพอประมาณอ่านี่แหละพี่น้องซีอิ๊วดำใส่ เกือบเครื่องทัพพีพุ่นละครับเกือบเต็ม สามส่วนสี่ของทัพพีนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ คนไปเรื่อยๆเพราะว่าน้ำเฮาก็ร้อนนะครับ
ใส่บักพริกได้ป่ะ
อ่ามาพริกที่เฮาตำเฮาทอดไว้นะครับ เฮาตำเฮาทอดทอดแล้วมาตำ ก็สิเอามาลงในหม้อแล้วพี่น้อง ลงลงหมดเลยแม่นบ่
ใส่เบิดเลย
ใส่หมดเลยมักพริกไม่แข้งขีดหนึ่ง ครับขีดหนึ่งหม้อเบอร์สามสิบสองใส่หมดเลยพี่น้อง ใส่ มันสิออกนี่นะครับความพอประมาณความเข้มความหยังพอประมาณส่ำนี้นะครับ ใส่มักพริกลงไป จากนั้นเราก็สิ
อ่ามันฟดเดือด
ให้มันเดือดแล้วเราก็สิมาเติม
จั่งใส่แป้ง
เติมแป้งมันที่เราเตรียมไว้นะครับ แป้งมันนี่แป้งสิงคโปร์เดียวกันบ่ พี่น้องแป้งมันแป้งสิงคโปร์นั่นล่ะ เราจั่งสิมาใส่แล้วก็คนใหม่ เราก็ให้มันออกสามรสเด้อพี่น้อง รสหยัง
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
เผ็ดเปรี้ยวหวานสูตรน้ำจิ้มได้หลอดคือเผ็ดเปรี้ยวหวาน
ซิมกันเด้อ
เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนจั่งสิมาใส่น้ำตาลไอ้ใส่แป้งมันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ซิมแล้วก็
เผ็ดเผ็ด
สูตรนี้บ่ได้ใส่น้ำส้มสายชูแม่นบ่
ใส่น้ำเกลือโอ้ใส่น้ำมะขาม
ใส่น้ำมะขามแทนพี่น้องสูตรนี้ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีนะครับ
สุดยอด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนใส่แป้งมันเราจะมาเบิ่งที่เนาะพี่น้องเนาะ
ทาหม้อเดือดค่ะ
อ่าแป้งมันแป้งสิงคโปร์เฮานะครับเฮาก็มาละลายในน้ำ ละลายในน้ำพอประมาณพี่น้อง น้ำประมาณจักสามแก้วแล้วก็แป้งแป้งมันประมาณเศษสามส่วนสี่ถุงนะครับในถุง
ถุงหนึ่งใส่เกือบเบิดนั่นล่ะ
ถุงละกิโลนี่เกือบหมดเลยนะครับ อันน้ำที่เราต้มนี่ความร้อนนี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องต้องเดือดส่ำนี้เด้อถ้าบ่เดือดอย่าฟ้าวใส่อั่น แป้งมันพี่น้องต้องให้มันเดือดเพราะว่า มันต้องได้คนตลอดเด้ถ้าบ่คนตลอดมันจะเป็นตอนพี่น้องแป้งมันมันจะบ่เข้าในเนื้อ น้ำจิ้มพี่น้อง ตอนนี้ก็ กำลังสิใส่แล้วครับใส่เทลงหน่อยๆแล้วก็คนไปนำ เทลงหน่อยๆก็คนไปเรื่อยๆครับ ผู้ใดค้านคนนี่ไหม้หม้อครับ คนไปเรื่อยเพื่อให้มันเข้ากันใส่ก็ใส่เทียหน่อยเด้อพี่น้องอย่าไปใส่โจกเทียเดียวเด้อ ใส่แป้งมัน
ใส่โจกเดียวมันสิเป็นตอนเราคนบ่ละเอียด
ครับเราก็ใส่ไปเรื่อยๆแล้วก็คนไปเรื่อยๆ มันก็ออกมามันก็สิ น่ากินนะพี่น้อง คนไปจั่งซี้ใช้เวลาคนสักพักพี่น้อง อ่าใส่ไป แป้งมันโลนึงนะครับนี่หม้อเบอร์สามสิบสองเกือบล้นปากหม้อพี่น้องเบิ่งเอารส แล้วก็ใส่แป้งประมาณส่ำนี้ผู้ใดมัก มักเหนียวก็ใส่หมดโลนึงก็ได้พี่น้อง
มักเหนียวใส่อีก
มักเหนียวก็ใส่หลายๆใส่เข้าไปอีก
อันนี้ก็สิใส่อยู่มันเหนียวคัก
เออแสดงว่าโลนึงเลยตัวสั่น
เดี๋ยวสีแป้งอีกจักหน่อยกันเด้อ
สูตรตายตัว ประยุกต์ไปพี่น้องใส่ไปเพราะว่า อันได้หลอดเรียน กะเอาพี่น้องบ่ได้ตวงกะซิม เลยรสชาติที่เคยเฮ็ดมาพี่น้องก็เลย บ่ได้อันกะอันอันปานใดบ่ได้ตวงก็คือ กะกะเอาซิมรสมันใส่ได้รสเจ้าของก็ เป็นอันเสร็จพี่น้อง
ใส่มันเบิดจานเหลือหน่อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่น้อง เบิ่งรสนี่น้ำจิ้มสีสันหน้าตาสิออกประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเวลามันร้อนคนไปนำ ครับก็ได้น้ำจิ้มแล้วครับ ก็จากลาพี่ลาน้องนะครับผู้ใดมักสนใจสูตรน้ำจิ้มลูกชิ้นยายหลอดก็นำไปประยุกต์สูตรก็ ใส่หน่อยใส่หลายก็ปรับปรับเปลี่ยนเอาเนาะ
ดัดแปลงเอา
ครับ
ดัดแปลงเอา
หลักๆคร่าวๆก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง
งานบนเหนียวตืมจักหน่อยกันเด้อ
อ่า ครับพยานบ่เหนียวเติมอีกเลยเห็นบ่พี่น้อง บางคนก็มักเหนียวเด้น้ำจิ้มลูกชิ้นบางคนก็มักบ่เหนียวเนาะพี่น้อง
ตอนเราใส่แป้งนี่เราต้อง
ก็เฮ็ดให้มันถูกใจคนนี่มันก็ต้องเฮ็ดเครื่องกลางๆไว้ล่ะพี่น้องเอาเหนียวพอประมาณเนาะ
คนตลอด ถ้าเราลงแป้งเราต้องคนตลอด
ต้องแป้งคนตลอดมันสิไหม้
เราทิ้มช่วงบ่ได้มันสิจับกันเป็นตอน
ไปแล้วพี่น้องขอบคุณยายหลอดที่มาเปิดเผยสูตรน้ำจิ้ม น้ำจิ้มทอดสูตรโบราณยายหลอดนะครับผม
น้ำจิ้มสูตรพริกทอด
ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ